เอาละครับวันนี้เรากลับมาใน The Forest วันนี้เราจะไปทางเหนือกัน ว้าวอันดับแรกเตรียมเสบียงครับ นี่น้ำที่เก็บไว้เมื่อคืนนี้ฝนตกด้วย เป็นน้ำสะอาด อันนี้คือสัญญาณ SOS นะครับที่ผมได้สร้างไว้ตั้งแต่ต้นเกม แต่ว่ารู้สึกว่าเครื่องบินจะไม่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ละ สร้าง spear ก่อนเลยเลยกันนะครับ เป็นหอกนะ เพราะว่าผมเขวี้ยงไปแล้วมันหายไปเลย <laughs> โอเคต้องใช้ไม้กระดูกผ้าได้แล้ว spear เย้ ทางเหนือน่าจะไกลพอสมควร เจอเหยื่อละ มานี่เจ้าพวกเหยื่อ โอ้โหดด้วยนะเหยื่อพวกเนี้ย ยากอยู่เกาะแตกแน่ เฮ้ยไม่โดน โหอย่าโดนมันตีเด็ดขาดนะพวกเนี้ย บอกเลยเกาะแตกอ้าโห แรงอ่ะ พวกสีเงินนี้มันจะ มีสีธรรมดานะ อันนี้น่าจะเป็นสีอัปเกรดหน่อย พวกนี้จะ โหดเป็นพิเศษหน่อย โหเกาะผมแตก2อันละ พวกนี้ ไร้กาด <laughs> หายไปไหนตัวหนึ่งวะเนี่ย มันวิ่งหนีไปแล้วเมื่อกี้ อ๋อหมดสักที เหมือนว่าจะมีบ้าน เหมือนเป็นบังกะโลของพวกคนป่านะครับ ตัวนี้ป้าที่มันหนีเรามาเมื่อกี้ จัดมันเลย เพื่อนแกตายหมดแล้ว แกไปรายต่อไปนะ <laughs> อ๋อลืมบอกเลยนะครับ ก่อนดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเนี่ยจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆโย่ต่อ ว้าว มีซากปลาฉลามอีกแล้ว เยอะมากเลย ดูดิ อันนี้ไม้แทงตายแน่ ทำไมฉลามมันเกลื่อนจังวะ เหลือพวกคนป่านไปล่ามา อาจจะเป็นไปได้ ว้าวฤดูหนาวใกล้เข้ามาแล้ว เอาละ ตอนนี้เรามุ่งหน้าไปทางภูเขาน้ำแข็งนะครับ เฮ้ยแต่ตรงนี้มี หัวกะโหลกเหรอ พวกนั้นมันฆ่าคนแล้วเอาหัวกะโหลกมาวางไว้อะ หรือเป็นที่ทำพิธีของพวกมันวะ ตอนนี้ผมเริ่มงงแล้วนะ ว่ากระต๊อบนี้คืออะไรกันแน่ เดี๋ยวขึ้นไปสำรวจดู เหมือนเป็นห้องว่างนะ ไม่มีอะไรเลย โอ้ no มันคืออะไรวะ บังกะโลจริงๆใช่ไหม โอ้ ดูดิ หัวกะโหลกเต็มเลย ตรงนี้มีเพื่อนเราด้วยครับหวัดดีเพื่อน ขอนัดหนึ่งนะ ปัก <laughs> ไม่ได้ออกสิทธิ์ออกเสียงนะครับ ตายไปเลยซะ โอเค ตัวนี้น่าเป็นคนป่านะ แต่เมื่อกี้เนี่ยน่าเป็นพวกคนถ้ำนะครับ พวกคนถ้ำนี่จะโหดมาก พวกคนป่าไม่ค่อยอะไร อันนี้เท่าไหร่ แต่ว่ามีคนป่าสองรูปแบบนะ คนป่าที่แบบคนป่าจริงๆ แล้วก็คนป่าแบบมีอารยธรรมนิดนึงนะครับ ไป ผมดูทำเลบ้านละ ที่นี่เหมาะสด จัดเลยละกัน ผมจะทำตรงนี้เป็นบ้านนะ เอ้ย ค่ำก่อน เราต้องลงมาครับ เพราะว่าบนเขานั้นอันตรายเกิน รอเช้าเราค่อยทำบ้านใหม่ ดื่มสักหน่อย เฮ้ย เดี๋ยว มาจากไหนจ๊ะ เนี่ย ไอ้นี่จะมีพวกอารยธรรมนิดนึงเนี่ย มันมีชุดมีอะไรด้วย แต่มันจะมีคนป่าพวกหนึ่งนะ มันจะชอบเปลือย แล้วก็เดินเดินคล้ายๆลิงครับ มา เราจะสร้างไว้ก่อนนะครับ ทำไกด์ไว้ก่อนว่าจะสร้างบ้านอะไรตรงไหนบ้าง จะได้เป็นทำเลที่ดีในตอนเช้าจะได้ทำเลย เฮ้ย ไม่ได้รับเชิญนะจ๊ะ นี่ โอ้ยไม่โดนหัวครับ แย่ละ แย่แล้ว เยอะ มันเยอะ โอ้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 เดี๋ยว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  โอ้ยมันปีนต้นไม้ด้วย เป็นกระสือเลย <laughs> มา เจ๊ เจ๊ปล่อยตรงเตงเลยนะ <laughs> ตายสักทีก็จะตาย ดีที่เรามีลูกธนูโหดนะ ลูกธนูนี่แรงมาก มันอยู่ในเต็นท์ใกล้ๆเครื่องบินของเรา หู หู เหลือแกแล้ว หมดยัง หมดแล้วใช่ไหม เฮ้ย เหนื่อยนะเนี่ย มากับดักเลย แล้วก็เหลือตัดไม้เพิ่มครับ เพราะว่าตอนนี้ไม้น้อยมาก เดี๋ยวขอโค่นต้นไม้อีกสักแป๊บหนึ่ง แล้วมาเจอกัน เสร็จแล้วได้ไม้มาเยอะเลย โว้ยหมูป่า ไอ้บ้า นี่ ฉันไปทำอะไรแกฮะ นี่ไง ตายไปซะ <laughs> ถอดเสื้อแป๊บหนึ่ง หมูป่าล่อนจ้อน <laughs> เปลือยซะ โอเค ได้เนื้อมาแล้ว แล้วก็สร้างบ้านต่อครับ เราจะสร้างให้มันเสร็จเลย เพราะว่าบ้านนี้ใช้ไม้เยอะอยู่นะ อุ้ย ตัวเปื้อนน่ะ เราต้องไปอาบน้ำครับ เดี๋ยวทำให้มันเสร็จแป๊บหนึ่ง เรียบร้อย เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน เพราะว่าถ้าเราตัวเปื้อนเกินมันจะไม่ค่อยดีต่อสุขภาพจิตของเราเนี่ย <laughs> ตอนนี้เหมือนคนบ้าไปแล้ว โอเค ตัวสะอาดแล้วครับ ว้าว มาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ย มีตัวระเบิดด้วยครับ มันขว้างไฟ โอ้ไม่นะ เอาเดินมาไฟไหม้เองอะไรวะเนี่ย <laughs> เดินไว้ไฟเผา จะรั่ว จะรั่วเลย โอ้โห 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 พวกนี้ชอบทำลายเกาะผม นี่ นี่ไง ดูดิ เฮ้ย อย่าขว้างโดนบ้านผมนะ มันใช้งบสร้างเยอะ <laughs> ใช้ไม้ทั้งป่าเลยนะเนี่ย โอเค ตายไปแล้ว โห ตัวนี้โหดมากเลยอะ เครื่องไฟด้วย เฮ้ย จะบ้าตาย มันเหลืออีกตัวหนึ่งครับ เฮ้ย 2ตัวดิ อยู่ข้างล่างอีกตัวหนึ่ง เยอะจังเลยอะ ผมว่าผมทำลายรังมันแล้วนะ ทำไมยังอยู่อยู่วะ มา เจ๊ตัวสุดท้าย โดดไกลด้วย แชมป์กระโดดไกล เอ้ย อู้ เจ็บ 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 เจ็บนะเฟ้ย มานี่เลย <laughs> กักเลือดตายไป ป่ะ เราต้องไปฟาร์มต่อครับ เหมือนว่าแถวบ้านเราของจะน้อยมาก ไม่มีกิ่งไม้เหลือเลย เฮ้ย กลับไปหากิ่งไม้มาแป๊บเดียวก็ค่ำซะละ มา คืนนี้เราต้อง อยู่กันต่อ ตอนนี้เราอยู่กับเหนือสุดเลยนะ เกือบถึงเมืองน้ำแข็งแล้ว แต่เรา ตายท่ายากซะด้วย แต่เรายังไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องหา warm suit นะครับ เป็นเสื้อกันหนาว เพราะว่าถ้าเราขึ้นไปเราจะแข็งตาย มันเป็นหิมะครับ ผมระเบื่อพวกนี้จัง มาทดลองกับดักเลยมา โอ้โห กระโดดข้ามไปเลย ไม่กลัวสิ่งใด นั่นไง <laughs> ตาย เผาครับเผา ทำลายหลักฐาน เฮ้ย ผมระเบื่อมัน ผมต้องนอนอ่ะ โอ้ย ฝนตกอีกแล้ว โอ้ ไม่นะ มันจะหนาวครับ เราต้องไปนอนพัก ตอนนี้เหมือนว่าตัวเราจะเริ่มสั่นแล้ว เอ้ย เช้าแล้ว โอ้ย สดชื่น ฝนยังตกอยู่เลย วันนี้เราจะไปออกล่าหนังสัตว์กัน เพราะว่าเราต้องการหนังสัตว์ มาทำเป็น ชุดกันหนาวครับ ต้องการ หนังหมู4 กวาง6ครับ แล้วก็กระต่าย1 แล้วก็มีเนื้อหนังอะไรอีกไม่รู้ครับ อีกอันหนึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เราต้องตามหาก่อน เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ไปทั่วแมปเลยนะ น่าจะยังมีสัตว์ที่เรายังไม่เคยเจอครับ โอ้โอเจอน้องกวาง แล่เอาเนื้อซะหน่อยละกัน ว้าว น้ำแข็งเกาะหน้าเลย มันหนาวอะ เจ้าเต่า โอ้โห เอาไม่เข้าเลย ว่าผมเบื่อแล้ว ไม่เล่นกับนายแล้วเจ้าเต่าน้อย เอ้ย ไม่นะ เจอศัตรูเพื่อนเก่าครับ ไปดีกว่า ผมไม่อยากเปลืองเกาะครับ อย่าพยายามเล่นกับมันนะ เดี๋ยวมันจะเรียกเพื่อนมา นี่ไงพวกที่มันเป็นแบบคนป่าจริงๆอ่ะ มันจะเดินคล้ายๆลิงเลยครับ เฮ้ย เฮ้ย คืออะไรอ่ะ กระรอกเหรอ มีกระรอกด้วย หรือหนังกระรอกวะ มันไม่มีหนังให้อะ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห จระเข้ มาจากไหนวะน่ะ ผมเคยเจอ ตัวเบิ่มเลย นี่ เป็นไง โอ้โห มันจะกัด มันจะกัด เมื่อกี้มันโจมตีผม โห ใช้ธนู3ดอก อึดนะเนี่ย หนังจระเข้เปล่าวะที่ผมต้องการ อึ๊บ อ๋อ ได้เนื้อมาด้วย มีหัวด้วยครับ แปลว่าแถวนี้ มันบ้านจระเข้ป่ะเนี่ย ผมว่าหนองน้ำแห่งนี้มันจระเข้เต็มแน่เลย ดูดิ น้ำโคตรดำอ่ะ นี่ไงเจออีกตัวหนึ่งแล้ว หวัดดีเจ้าจระเข้ โอ้โห น้องอาบแดด อ้าปากฉ่ำ <laughs> มาดิ อ้าว เฮ้ย มันจะงับผมอ่ะ ผมเป็นชาละวัน นี่ไงชาละวันมาเอง <laughs> เหมือนว่าเนื้อน้อง เอ้ย เหมือนว่าหนังของน้องมันจะเป็นหนังชนิดเดียวกับตัวเอนะ โอ้โอ เราเจออีกแล้ว ทำไมจระเข้มันชุมจังวะแถวนี้ ฉันได้กลิ่นมนุษย์แถวนี้ นี่ไง ได้กลิ่นเหรอ ได้กลิ่นเหรอ หนีดีกว่า จะไปสู้ ไปแล้ว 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 น้องไปแล้ว เรียกน้องทุกตัวไม่ได้นะ <laughs> น้องที่กินเราได้เนี่ยไม่น่าใช่น้อง เหนื่อยวันเนี้ยไม่ได้อะไรเลย เราต้องการเนื้ออีกอันนึงนะฮะ ที่ผมไปศึกษามาแล้ว มันเป็นเนื้อหนังของแรคคูนนะครับ เพื่อสร้างเป็นชุด warm suit นะ EP หน้าเราต้องไปหาแรคคูนนะครับ เพื่อมาทำชุด warm suit วันนี้ผมก็ต้องขอพัก EP นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ EP หน้าไปหาแรคคูนแล้วก็ไปตะลุยภูเขาน้ำแข็งกัน ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ